สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว ดี อี ผมขอดูชื่อก่อนนะ ชื่อมันยาวนิดหนึ่ง ดี อี รหัส เอ็ม เก้าศูนย์สี่ เอ็น นะครับ เป็น body ทรง Honey Badger เป็นแบบ CQC นะครับผม แล้วก็เป็นแบบรางหน้า M-Lock เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นรางหน้า M-Lock เจ็ด นิ้วนะครับ body เป็น body ไนลอน นะครับ เป็นไนลอนทั้งตัว ส่วนหน้าส่วนหลังก็เป็นไนลอนนะครับ แล้วด้วยความที่เป็นทรงแบบบันอ่า Bunny Badger นะครับ Honey Badger อ่า <laughs> สลับสลับผิดนะครับ เป็นแบบ Honey Badger ก็จะดูแบบ ดูทันสมัยดูแบบ ดูล้ำๆนิดนึงนะครับ เจ้าตัวนี้ ผมเปิดราคาก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยผมขายอยู่ สี่พันห้าร้อย บาท แบบพร้อมเล่นเลยนะครับ มีแบตที่ชาร์จลูกหนึ่งถุงนะครับ สี่พัน อ่า ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแถมไป ศูนย์จุดสองห้า เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกหน่อย เพราะว่า ตัวนี้แรงเกือบ สี่ร้อย นะครับ เลยต้องใช้ลูกหนักนิดนึงเพื่อให้ลูกไม่ร่อน นะครับผม แล้วก็แต่ที่ผม test เนี่ย test ด้วยลูกความแรง ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ จะได้เห็นความแรงอันที่ที่จริงๆที่วัดกันนะครับ เพราะลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เป็นลูกมาตรฐาน นะครับผม อ่ะ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบพับนะครับ แบบนี้เลย ถ้าท่านใช้ไม่ใช้ก็พับลงแบบนี้ นะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนึง นะครับ ท้ายเป็นแบบปรับได้สามระดับนะครับ อันนี้ระดับที่หนึ่งนะครับ เวลาจะปรับเราก็บีบสองข้างพร้อมกัน อ่านี่ก็เด้งออกมาละ ก็จะเป็นระดับที่สอง แล้วก็ระดับระดับที่สามนะครับ นี้ นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ ถนัดแบบไหนก็แล้วแต่เลย นะครับผม เดี๋ยวผมเอาเข้าก่อนปึ๊บ แล้วก็เวลาตั้ง hop นะครับ เวลาผู้ท่านจะตั้ง hop ท่านก็ดึงมาแบบนี้ แล้วก็ตั้งได้เลย แต่นี่ผมตั้งให้แล้วนะ นะครับ แล้วตัวนี้มาในสภาพที่ ใหม่ ใหม่มาก ลายสกรีนยังอยู่แล้วกันอ่ะ ต่อให้เป็น body พลาสติก ถ้าเป็นสกรีนลายก็ลอก แต่นี่เป็นไนลอนนะครับ น้ำหนักเลยค่อนข้างเบา ลายสกรีนก็ยังอยู่ครบ เห็นไหม Double Eagle นะครับ Double Eagle แล้วก็สกรีนลายตรงนี้ นะครับว่า Falcon Fire Controller System นะครับผม สัญลักษณ์เขายังอยู่ทั้งสองข้าง นะครับผมด้วยความที่เป็นรางหน้า M-Lock เวลาผู้ท่านจะใส่ของแต่งท่านก็ต้องหาแผ่น อาจจะตัวเขาเรียกว่าตัว ตัวเสริมรางนะครับมาใส่ นะครับผม แต่ตัวนี้ก็โอเคแหละ ปลอกลดแสงเป็นแบบ เท่ๆแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าโอ้สวยดีนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ อ่าเขาเรียกว่า ระบบแบบ อ่าบอร์ดนะครับ ไม่ได้ใช้หน้า contact นะครับ ด้วยความเป็นนี่เป็นระบบบอร์ดเนี่ย ในความรู้สึกผมมันมันอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ถือว่าพอ พอใช้ได้ในระดับปืนจีนนะครับ มันก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่ก็ไม่ได้คืออยู่ในระดับเกรดกลางๆแล้วกัน นะครับ เพราะว่า ดี อี เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมตามดูรีวิวของต่างประเทศอยู่มาสักพักนึงแล้ว ผมรู้สึกว่า เออ ถือว่าคุณภาพใช้ได้นะ เพราะว่าดูจากหลายๆรีวิวของต่างประเทศแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดี แต่เหมาะสำหรับ มือใหม่เหมือนกัน เพราะว่า ด้วยน้ำหนักที่เบา แล้วถ้าจะลงสนามเนี่ย ผมว่าโอเคเลย น้ำหนักเบามากนะครับ เบากว่าพวก body พลาสติกด้วยกันเองอีกนะครับ ด้วยความที่เป็นเป็นไนลอนทั้งตัวนะครับ ถ้าเป็น body พลาสติกก็คือจะเป็น body แค่ตรงนี้ นะครับ แล้วรางหน้าก็จะเป็นเป็นพวกอ่าโลหะ แล้วมันจะหนักมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยมีแค่ท่อในที่เป็นโลหะนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นไนลอนเหมือนกันก็เอาง่ายๆคือไนลอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เสื้อเกียร์ยังเป็นโลหะอยู่ นะครับผม แล้วตัวเนี้ยตัวนี้ก็เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะนะ ไม่ใช่ไนลอนนะครับ เป็นโลหะ นะครับผม ก็ถือว่าน้ำหนักเบาแล้วก็น่าเล่น แล้วก็ด้วยความที่ตัวมันเล็ก ลงสนามนี่คือคล่องมือนะครับ จับแค่นี้ยังคล่องมือเลยนะครับผม แต่ถ้ามันสั้นไปท่านก็ยืดออกมาอีกนะครับผม เนาะ ประมาณนี้ วิธีการใส่แบตนะครับ แล้วก็ บีบไปคู่นี้ออก แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็กดตัวนี้ลง แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ดึงสายไฟมันออกมา แบบนี้ แล้วก็เสียบแบตเข้าไปเลย แล้วตัวนี้แปลงปลั๊กดินให้แล้วนะครับ ปึ๊บ เสียบแบต ข้อดีของเจ้าตัวเนี้ยที่ท้ายเป็นแบบเนี้ยผมชอบนะ มันเก็บแบตง่ายนะครับ ท้ายมันใหญ่ เก็บแบตง่ายมาก แล้วก็ ระวังเรื่องสาย อ่า สายไฟนิดนึงนะครับ เพราะด้วยความที่สายมันต้องงอเยอะนะครับ ต้องดูสายไฟดีๆนะ นะครับ แต่ของผมเนี่ยแบตมันเก่าแล้วแหละ แต่น่าใกล้ใกล้จะได้เปลี่ยนแล้ว อ่า ของผมแบตมันเก่าแล้ว สายเริ่มเปื่อยครับ แต่ของท่านได้ไปจะเป็นแบตใหม่นะครับ ไม่ใช่แบตเก่านะ แบตกับผมตัวนี้อยู่กับผมมานานมากนะครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ แบตตัวนี้ บอกเลยว่าแบตก้อนนี้อึดมากนะครับ อยู่กับผม โอเค ตอนนี้ผมขอ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เนื่องจากสายมันเริ่มมีอาการเสื่อมสภาพนะครับ ถ้าผมหักมากกว่านี้เดี๋ยวมันแตกนะครับเดี๋ยวสายมันแตก นะผมก็เดี๋ยวตอนวิธีปิด เดี๋ยวผมมาปิดให้ดูอีกทีตอนหลังจากถอดแบตแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ใส่แบตแล้วเรียบร้อยนะครับ แม็กเนี่ยเขาให้มาเป็นแม็ก stand นะครับ ก็คือไม่มีช่องใส่ลูกต้องใช้ speed load ผมเลยต้องแถมชุดพร้อมเล่นพร้อม speed load ไปให้ด้วย นะครับผมอ่ะแล้วก็ใส่กัน โอเคนะครับแม็กจริงๆอ่ะมันบรรจุได้อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบนัดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนัดก็ถือว่าเอาไปยิงเล่นสนุกสนุกได้นะครับแต่ถ้าลงสนามถ้าเป็นแม็ก stand ผมแนะนำให้พกไปสักสี่แม็ก มันจะพอดีแต่ตอนที่เราเล่น นะครับ มา เสียบแบตนะครับ และไกตัวนี้เป็นไกตรงเก้าสิบเห็นไหมเวลาเราลั่นไกปกติถ้าเป็นไกมันจะไปเป็นไกโค้งแบบนี้ สี่สิบห้านะครับมันก็จะสัมผัสไกลึกหน่อยแต่นี้ไกตื้นเลยก็คือแตะอันนี้ safe นะครับ semi นะครับ แหมเสียงหวานหวานนะครับ มาวัดความแรงกันนะครับ มันเกือบสี่ร้อยจริงไหมเกือบนะครับตัวนี้แต่มาวัดพวกท่านดูกัน สามเก้าหก สามเก้าสิบ ไม่ขึ้นนะครับ สามแปดเจ็ด สามเก้าศูนย์ สามเก้าเจ็ด สามเก้าหนึ่ง test ยิงไปทั้งหมด โอเคหกนัดนะครับนัดแรกสามเก้าหกนัดที่สอง สามเก้าศูนย์นัดที่สาม สามแปดเจ็ดนัดที่สี่ สามเก้าศูนย์นัดที่ห้า สามเก้าเจ็ดนัดที่หก สามเก้าหนึ่ง นะครับความแรง ดุดัน นะครับแต่ก็ไม่เท่า อี เอ็น ซี นะครับ แต่ตัวนี้ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ลูกสูบฟันเหล็กเป็นลูกสูบฟันพลาสติกนะครับไม่แนะนำให้ลาก auto แบบพรืดไปเลย นะครับไม่แนะนำให้ลาก auto แบบพรืดไปเลยเพราะเนื่องจาก มันเป็นฟันพลาสติกนะครับแต่มันก็ยังคือในเกรดความแรงขนาดเนี้ยมันยังพอเอาไหว นะครับแต่ด้วยความที่ตัวนี้ผมเปลี่ยน nozzle เป็นของ อี เอ็น ซี ซึ่งมันจะใหญ่กว่า nozzle เจ้าตัวเดิมนะครับ มันใหญ่กว่าไม่พอมันเก็บลมดีกว่าความแรงมันเลยเพิ่มขึ้นนะครับการเซตลมมีส่วนต่อความแรงนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนสปริงแล้วจะแรง นะครับส่วนใหญ่ อี เอ็น ซี ที่มันแรงสี่ร้อยเพราะว่าเขา setting ลมมาดีอยู่ที่โรงงานแล้วนะครับตัวนี้ด้วยความ nozzle ไอตัว อี เอ็น ซี มันจะใหญ่กว่านะครับผมแค่นั้นเองมันจะมันไม่ใหญ่เขาเรียกมันหนากว่าแล้วมันจะเก็บลมได้ดีกว่า นะครับผม มันเลยให้เพิ่มความแรงจากปกติที่ผมดูรีวิวต่างประเทศเนี่ย จะเห็นอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบ หกสิบนะไม่ไม่ไม่เคยเห็นเกินนี้แต่ที่ผมลองเปลี่ยน nozzle ของ อี เอ็น ซี เข้าไปความแรงมันก็ ถือว่าขึ้นนะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะนะครับผมต่อให้มันเป็นฟันพลาสติก แต่เราเซตลมดีๆเนี่ยมันก็ได้ถึงสี่ร้อยนะครับก็มีนะครับผมแต่ไม่ค่อยแนะนำฟันพลาสติกเท่าไหร่ในการลงสนามถ้าท่านอยากจะอัปเกรดก็ ก็ยินดีนะครับแต่ถามว่าสภาพเนี่ยไปยิงเล่นได้ไหมได้ครับไปยิงเล่นสนุกสนุกได้นะอ่ะเดี๋ยว semi กันอีกทีครับ อ่าผมเปิดศูนย์ก่อนนะครับ อืมระยะประมาณสิบห้าเมตรโอเคนะ ถือว่าค่อนข้างแม่นนะครับกับ อ่าเป้ากระติกน้ำ กระติกน้ำใบใบประมาณใบไม่ใหญ่มากกลางๆแล้วกัน นะครับผมถือว่าค่อนข้างแม่นนะครับมาออโต้นะครับ โอเคไหมเออผมว่าก็สนุกดีนะครับ โอเคอันนี้ลูกหมดแล้วนะครับลูกหมดแล้วเวลาเรายิงลูกหมดแล้วนะครับอันดับแรกเราก็แม็กออกก่อน แล้วก็ เทลูกออกมามันจะมีค้างอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นัดนะครับแล้วก่อนที่เราจะกลับไปเป็น semi หรือหลังเล่นเสร็จเราควรจะเคลียร์ก่อน หนึ่งนัดอ่ะไม่มีลูกค้างนะครับเพราะว่าบางทีมันมีลูกค้างอยู่ในเนี้ยประมาณห้านัดก็คือจะมีลูกค้างอยู่ในในอ่าใน hop เราอีกหนึ่งลูกนะครับซึ่งมันก็อันตรายถ้าเราจะเสียบแบตแล้วไปเล่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เก็บลูกแป๊บนะครับ อ่ะเล่นเสร็จแล้วเราก็ถอดแบต เรื่องแบตเนี่ยผมย้ำทุกครั้งนะครับว่าหลังจากเล่นเสร็จแล้วเราควร ถอดแบตทุกครั้งนะครับ ถอดแบตทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะ แบตที่ห้อเนี่ยผมขายอยู่นะครับถ้าใครเล่นแบบที่ผมแนะนำเนี่ย ตัวนี้ผมใช้ test ปืนมาเป็นร้อยกระบอกแล้วนะครับทั้งถ่ายรีวิวด้วยอะไรด้วยเนี่ยเป็นร้อยแล้วนะครับ เกินร้อยแล้วมั้ง อยู่ผมมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วแล้วเป็นแบตอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเอามาขายนะครับ ก้อนละสี่ร้อยเผื่อใครสนใจนะ เล่นแบบที่ผมแนะนำเล่นเสร็จถอดแบตทุกครั้งแล้วพยายามชาร์จไฟกระตุ้นบ่อยๆนะครับประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะครับ เดือนละครั้งนี่คืออย่างน้อยนะแต่ถ้าอยากให้ถ้าอยากเอาแบบชัวร์เนี่ยผมแนะนำอาทิตย์ละครั้งเพราะว่าผมชาร์จกระตุ้นไฟอาทิตย์ละครั้งนะอยู่มาห้าปีแล้วผมดูสายสิ เผื่อใครเนี่ยอยากได้แบตนะครับก้อนละสี่ร้อยนะ ขายในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับส่วนปืนเนี่ย สี่พันห้าร้อย พร้อมเล่น นะครับราคานี้นะปืน สี่พันห้าร้อย พร้อมเล่น แบตถ้าใครอยากได้เบิกใหม่สี่ร้อยแต่เจ้าตัวนี้ สี่พันห้าร้อย แบตลูกที่ชาร์จ speed load ครบจบนะครับผมนะอ่าได้เข้าใจตรงกัน นะครับ อ่ะ โอเคเมื่อกี้ผมไม่สามารถปิดท้ายได้เนื่องจากสายสายแบตผมเปื่อยนะครับเปื่อยจนจนมันลุ่ยแล้วฮะไม่ไหวแล้วคงต้องเปลี่ยนแล้วอ่าเราก็มาเก็บสายนะครับแต่เวลาใส่แบตอ่ะท่านก็พยายามจัดสายไฟดีๆนะระวังมันหักนะครับ เพราะว่าถ้าท่านจัดสายไฟไม่ดีเนี่ยมีโอกาสหักได้นะครับอันตรายเหมือนกัน นะครับผม แต่ด้วยความสายตัวนี้มันให้มาเป็นสายถักซึ่งมันจะหนากว่าสายไฟอ่า อ่าสายสายเรียกอะไรอ่ะสายที่เป็นเป็นยางนะครับด้วยความที่เป็นสายถักมันเลยจะหนากว่า นะครับมันจะหนากว่า นะ โอเคเอาแบตออกแล้วนะครับเวลาปิด ท่านก็จะเกี่ยวท้ายลงมาแบบนี้ก่อนแล้วกดหัวลงแบบนี้ ปึ๊บอ่ะมันก็เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ เสียบมันลงไป แล้วก็บีบก่อน บีบแล้วเสียบลงไปครับปึ๊บ อ่ะถ้าไม่ลงแสดงว่าติดสายไฟนะ ท่านต้องเอาออกมาก่อนอย่าฝืนกระแทกลงไปนะครับสายไฟขาดนะครับผมบอกก่อนนะ อันตรายนะครับ เพราะว่าต่อให้เป็นบอกไนลอนมัน มันก็อาจจะไปข่วนอุปกรณ์สายไฟเราขาดได้นี่ก็เปลี่ยนก็หลายตังค์นะครับ เปลี่ยนก็คือมันไม่คือถ้าท่านต่อมันก็ต่อได้แต่ว่ามันอันตรายนะครับ เพราะมีเคสที่หลายๆท่านที่เขามาต่อเนี่ยต่อเองอ่ะแล้วแล้วเกิด หน้าคอนแทคละลายก็มีนะครับซึ่งมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้นะครับ โอเคอันนี้เราก็บีบแล้วนะครับอันนี้ยังไม่สุดนะเราก็กดลงไป ปึ๊บอ่าล็อกครั้งที่หนึ่ง สองอ่าสามก็สุดพอดี นะครับผมเนี่ยแค่นี้เองนะครับสุดหลังก็สุดหน้าหลังก็เริ่มใช้ก็พับเก็บ แค่นี้ง่ายๆเซฟกลับเหมือนเดิม โอเคไหมนะครับ แม่สวยจริงๆนะฮะสวยจริงๆเป็น เป็นมือสองพร้อมเล่นที่ผมบอกว่าเลยคุ้ม ต่อให้มันเป็น ตอนที่ผมรื้อรื้อเช็คอาการเนี่ย ฟันพลาสติกเขายังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบแบบไม่มีฟันล้มเลยนะไม่มีรอยสึกของของฟันลูกสูบเลยผมเลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะถ้าเปลี่ยน ราคาลูกสูบลูกหนึ่งอ่ะฟันเหล็กสิบสี่ฟันเนี่ยสิบสี่ สิบห้าฟันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยบาท นะครับซึ่งผมดูแล้วว่าฟันเนี่ยมันยังเต็มแล้วก็ไม่มีการ ล้มหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับและด้วยความที่สภาพมันใหม่ แล้วเป็นไนล่อนด้วยน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบา เนี่ยผม ถึงมือเดียว สบายน่าจะประมาณโล ก็เกือบสองโลครับน่าจะเบาพอกับปืนสั้น และศูนย์ถ่วงก็ดีมากนะครับผมไม่ชอบเลยน้ำหนักเบา นะครับผมโอเคไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับหรือกดตรงใต้ชื่อที่กดว่าเพิ่มเติมมันจะมีลิงก์ด้านล่างให้ส่วนอุปกรณ์ของแต่งเนี่ย มีมือหนึ่งและมือสองนะครับตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะทยอยลงนะครับผมจะมีลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่าง ต่อจากลิงก์เพจนะครับเพื่อให้ทุกท่านดูกันนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ